ควายดำลูกดอนเด้อพี่น้อง สาวเพิ่น บอกกันบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆเด้อพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ พอกันบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายชัดๆเจ้าตู้เงิน ตู้เงินอัตลักษณ์ควายไทยครบ ไว้หาเบิ่งยากแล้วพี่น้องเขาเพิ่นกะ ถ่ายมือบ้านเนี่ยอาจจะบ่ชัด ควายโพนใหญ่ ฮะหูหลาย กำไร จริงๆ ว่างว่างไปหาพ่อพันธุ์ ไม่ใหญ่ใส่เอาพี่น้อง อันนี้เป็นตู้เงิน อันนี้ลูกชายเพิ่นเจ้าบุญหลายบุญหลาย ไว้แสนลูกพี่น้อง สูงก็ร้อยสามสิบ ห้าหมื่นหนึ่งพัน จนด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามพ่อโยธินคือเก่า เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง ตอนนี้ท้องเพิ่นยังว่างหมอตรวจท้องแล้ว มดลูกปกติ ว่ากับตัวที่สอง ตัวนี้แม่มีเงิน สูงร้อยสามสิบสอง บวก แม่มีเงิน เมื่อวานนี่แสงเบิดก้อนนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวขาวชุนพูนยี่ดี แม่มีทอง ลูกมีทองแม่มีเงิน ตัวนี้ก็ท้องว่าง หมอตรวจท้องเรียบร้อยมดลูกปกติ ควายดำลูกดอนเด้อพี่น้อง สาวเพิ่น แม่นี่เก้าหมื่นห้าพันเด้อพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามพ่อโยธิน ตลักหวยไทยอ่องคอ เอิกบักเป้า ลูกตัวแรกเพิ่นเด้อนี่ ลูกงามครับงาม บอกกันยามมือแลงคือเก่าล่ะ สนใจกะกิ้งกลางพ่อโยธินศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามบ้านนาคำน้อยตำบลหนองหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มองหาควายไปเลี้ยงตัวนี้เป็นแม่ลูกดอน ตั้งเก่าไว้ท่านนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ